ชุบขอชุบขอชุบ
ว่า <coughs> อยากมีมวยกับนักกล้ามเว้ย อยากมีมวยกับนักกล้ามเว้ย ไม่รู้ว่านักกล้ามแถวนี้จะจัดให้ได้สักดอก
ยินเสียงปะ
อยากอยากโดนแบบ ต่อยต่อยใส่กกปากอ่ะ หรอนักกล้าม
ได้ยินไหมโหลโหล
เฮ้ยจะหัวดมทำไมอ่ะเอ้ย
ได้ยินไหมโหลโหลโหล
พี่สวัสดีครับสวัสดีครับคนดูพี่ปืนครับสวัสดีนะครับ
ไม่ดับไม่ดับดับดับ
ฮัลโหล ฮัลโหล baby บอ baby baby แลมโบ้ หรอครับ หรอครับอ้วน อ้วนโบ อ้วนอ้วนอ้วนโบ อ้วน อ้วนโบ
อยู่ตรงนี้สองคน
เอาเอา เอา
เข้าไปผมยกสายไฟแป๊บนึง
ฮัลโหลพี่แลมโบ้ ผมสงสัยมานานละ เออเดี๋ยวแทงเอาเออเดี๋ยวแทงให้เอา มันไม่หายหรอกถ้าผมไม่แทงอ่ะ นักกล้ามที่ร้องเพลงได้นิดหน่อย <coughs> พี่แลมโบ้ร้องเพลงให้ผมฟังทีได้ไหม พี่แลมโบ้ เออไม่เป็นไรหรอกจะเบากันก็เบา
หรอ
เออว่าไง
โอ้ยเฮียดับตั้งนาน
อ๋อไม้ก็ดับเวะ ไหวไหมวะ โดนตามเพื่อนเขาบอดี
ตามแล้วไม่เข้าเนี่ย
คือมันไม่เข้ากันช้า
ไอ้แบงค์แบงค์เล่นเลยแบงค์เดี๋ยวไม่ทันไอ้ดอกไอ้แบงค์ไปเล่นเลย
สมัติ ตาม
ไปเรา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 
พยาบาลไปไหนมา
ไม่ได้ไปไหน
ฮะ
อยู่นี่แหละ
คือมึงไม่ฟอร์แกงใช่ปะ
กูกูว่าไม่ได้ไปไหน
คือกูไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อ่ะ
ลูกเก่าไอ้เหี้ย
ไอ้พวกที่มันไม่ฟองแก๊ง
กูเจ็บเปล่ากูรู้
คือตอนนี้มึงเป็นไปมากมึงรู้ตัวปะ
กูเจ็บป่ะ
อะไรเขาเขามีผัวใหม่แล้วบาส
กูเขาไปเซ็นกับผัวใหม่ไอ้เหี้ย
ใครวะ
บาสเขามีผัวใหม่แล้วคนที่
คนไหนวะบาส
คนที่หัวขาวที่มึงคอยแบบให้เขาขึ้นหลังอ่ะบาส
อ๋อ
เขาไปเขาไปกับหนุ่มอื่นแล้วบาสเอ้ย
ที่หนึ่งบีบีเว้ยที่หนึ่งบีบีห้าสิบสาม
เก่งมากน้องเจียวเออน้องเซนน้องเก่งมาก
ยังไงวะ
เอาง่ายๆนะ
ที่หนึ่งบีบีห้าสิบสามคิว
บาส มึงไปนอน เขาก็ไปเลี้ยงวัวกับหนุ่มใหม่แล้ว
เออ
ไอ้ควาย
ควาย
เอาเซนน้องเราตีเพื่อนทำไม
โรด
ไม่เป็นไรน้องพี่ให้อภัย
เติม ได้ที่หนึ่งบีบีห้าสามคิวพี่ว่าผมเก่งไหม
เก่งมากน้องเซนน้องเซนของพี่ พี่ภูมิใจในตัวเองจริงๆที่มีเองอยู่ในแก๊ง
ไม่เท่าไหร่เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพูดแบบนี้เอากับน้องกูไม่เอาบาส
มามาดิมาดิ
เอาเปล่า
เราไม่ใช่นี่
มา
เออว่าไง
อ๋อโอเคครับพี่ครับว่าไง
แฮมแฮมเพื่อนบูมแฮมเพื่อนบูม
นี่ครับคนนี้ครับ
ไอ้เจสอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวกูจะไปนั่งเรียกเขาดอแล้วรู้ถอยรู้
บาสมึงไม่ต้องหรอก ผู้หญิงอ่ะ ไม่ตายก็หาใหม่ได้
ไม่
ปล่อยเขาไปเถอะคนนั้นอ่ะ เขาไม่ไปกับมึงหรอก
ไม่ครับ
เออ
มึงอ่ะมันปัญญาอ่อน
ไอ้บูมไอ้บูมแคปดิบูม
เจ็บไหน
ไอ้บาสแคปดิบาส
เจ็บไม่อยู่
ไม่ว่าง
เจ็บไปไหนไม่รู้น่าจะ
เขาอ่ะ
งานร้านอยู่
ไปแล้วกับหนุ่ม
แคปยังไงบ้าสแคปแล้วจะชวนพี่ครับไปคุยแป๊บนึง
แค่นั้นเดี๋ยวเดี๋ยวกูไป
ครับไม่ครับ
เดี๋ยวกูไปข้างนอกแบบ
ไม่ต้องไปข้างนอกหรอก
ไม่ไม่
รับความจริงไม่ได้เหรอ
บ้าน
รับความจริงไม่ได้ก็ไป ไอ้พวกใจปลาซิวปลาสร้อยอ่ะที่มันรับความจริงไม่ได้อ่ะ กูไม่ต้องการหรอก มึงเดินหน้าออกมา มึงเดินหน้าออกมา แล้วมึงใส่หัวไป ไอ้พวกที่มันใจปลาซิวปลาสร้อย ยอมรับความเป็นจริงว่าเขามีผัวใหม่ไม่ได้อ่ะ กูไม่ต้องการหรอก มันกระจอก มึงไม่ต้องร้องหรอก ร้องแค่ไหนเขาก็ไม่เอามึงอยู่ดี มึงร้องไห้ออกมาเป็นเลือดอ่ะ
ใช่ละ
เขาก็ไม่ต้องการมึงหรอก เพราะน้ำตาของคนไร้ค่า มันไม่มีความหมายหรอก มึงอ่ะ มันหลอกตัวเองไปวันๆว่ามึงสำคัญ แต่เขามองอ่ะ เป็นมึงสำรองในวันที่มึงเหงาแค่นั้นแหละ
มันเห็นมันเห็นกูเป็นมีเขาเหรอวะไอ้เหี้ย
มึงไม่ได้มีเขา เขามึงงอกตั้งนานแล้ว
โอ้
เขามึงอ่ะขึ้นตั้งนานแล้วไอ้ควาย มึงอ่ะแค่ไม่รู้ตัว
โอ้มันเจ็บอ่ะ
พี่แบงค์พี่แบงค์เดี๋ยวเข้าไปนะพี่ ขอแป๊บนึงครับ
มึงยังไม่ชินอีกเหรอวะ ที่โดนเขาสวมเขามา ทุกๆคนอ่ะ ที่เข้าหามึงอ่ะ เข้าหาเพราะอะไรบัส
หลอกเสียว
ไม่ใช่ เขาสมเพศมึง
โอ้
เขาสงสารมึง ไอ้บัส
โอ้ก็เจ็บ
มึงอ่ะ มันไม่มีคนเอา ที่มึงคุยกับเขาแล้วเขาตอบมึงอ่ะ เขาสมเพศมึง เขาสงสารมึงเฉยๆมึงฟังกูนะ เขามีอีกคนรออยู่แล้ว ผัวเขาไปนอน เขาก็แค่มาหามึง แต่ผัวเขาตื่น เขาก็ไปหาผัวเขา มึงอ่ะ มันก็แค่ได้แค่สำรอง มึงไม่มีวันเป็นตัวจริงได้หรอกบัส
กูต้องทำไงอ่ะเจ็บ
มึงไม่ต้องทำไงหรอก มึงก็อยู่แบบเนี้ยของมึงไปอ่ะ เดี๋ยวเขาก็กลับมาหามึงในวันที่เขาเหงา
joseph
ในวันที่ผัวเขานอนอ่ะ เดี๋ยวเขาก็โทรมาหามึง
โอ้โห
พี่เคียวพี่เคียวถือถือปืนหน่อยพี่เคียว
เขาแม่งไปเสียวกันต่อไหนต่อไหนรอไอ้เฮีย
นี่แหละ
เสร็จกิจปุ๊บเขาก็มาหามึงต่อ มาให้มึงอุ้มเฉยๆอ่ะ คุยเล่นๆเฉยๆอ่ะ
โอ้
ไอ้ควาย
กูเป็นควายขนาดนั้นเลยเหรอวะไอ้เหี้ย
ครับ
มึงมึงไม่ได้โคตรควาย
เราอะไรอ่ะ skin แร skin แร
มึงนี่เป็น
เออมันไม่ค่อย
ไม่ได้เป็นควายหรอกป้าจริงๆนะมึงไม่ได้เป็นควายหรอก
ไม่มีเลยตอนนี้ก็ไม่มี
แต่มึงโง่
ไหน
อย่าเอามึงอะไปเปรียบเทียบกับควายเลยกูสงสารควายที่ต้องมาเปรียบเทียบกับมึง
โอ้ย
มันเสียงอะไรอ่ะเสียงตัวอะไรร้องเมื่อกี้
โอ้กูเจ็บอ่ะ
บ้าน บ้านร้องใหม่ดิ
เต้นมาเต้นมา
ใช่เลย
โอ้ยใส่กอใส่กอโอ้
กูสมเพช
ใส่เกาะอะไรอ่ะมันทะลุเกาะ
โอ้มาเจปลอมเว้ย
อย่างน้อยอย่างน้อยไม่สำคัญก็ยังได้สัม
มึงสับกูตายเหอะได้เลยแปะสับกูตายเหอะ
เออ อย่างน้อยอ่ะมึงไม่ได้สำคัญอ่ะ
แต่ก็ยังได้
สุดท้ายอ่ะมันก็ได้สำรอง
กูสั่งเรื่องสีผมมาสีชมพูว่าจะแบลซะหน่อยเออ
เขามีผัวอยู่แล้วก็ไปรอเคมเขาแต่เขาคือดีกับผัวเขาก็ไปมึงไม่มีวันได้เป็นตัวสำคัญเขาหรอกไอ้โง่
ไปดีกว่าไอ้เหี้ย
ไปเถอะ
อ่าของเมือง
คอปเตอร์อยู่ไหนอะ
เป็นพอ
อารมณ์ดีเว้ยเฮีย
คอปเตอร์อยู่ไหนวะ
บังไม่กินหมูบาบูบาบูบาบาบังบังบังกินหมูปะล่ะบังไม่กินหมูปะล่ะบังไม่กินหมูนะบังไม่กินหมูนะบังไม่กินหมู
พี่แบงค์พี่แบงค์พี่แบงค์
เอาไอ้อยู่
พี่แบงค์อยู่ไหม
มึงจะซ้ำกูทำไมฮะกูถามว่ามึงจะซ้ำกูทำไม
ใส่ไอ้จออยู่
ไอ้เหี้ยไอ้โง่
เป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
มึงมึงมึงซ้ำกูแทบตายสุดท้ายเขาก็ไปหนุ่มไปกับหนุ่มเลี้ยงวัวเหมือนเดิมไอ้เหี้ยโง่ไอ้ควายไอ้เหี้ย
ใช่ใช่
อวยอ่ะโง่ตอนเนี้ยแอคเหรอมึงแอคเหรอไอ้ชิบุมึงแอคใช่ป่ะไอ้สัตว์
ได้อยังให้กูขึ้นนะถ้ากูขึ้นกูเอาแม่งพังอ่ะ
อุ้ยเนื้อสิบชิ้นอู้เพชรเจ็ดอู้ดิงัด
มึงเอากูขึ้นดิเอา
มามาครับมาครับ
ขอศพได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับเอาไปชุบโรงพยาบาลเลยครับมี story ครับ story หนึ่งหนึ่งหมอไปชุบโรงพยาบาลหมอหมอครับชุบโรงพยาบาลครับหมอ story หนึ่งหนึ่งครับมันเป็น story ครับหมอต้องชุบโรงพยาบาล
เอา
ครับครับ
ครับ
ถ้าพี่กูดูอยู่นะให้พี่กูมาหากูแล้วลุมด่ามันคุณหมอคุณหมอคนสวยก็เห็นอยู่ว่าชุดเดียวกันคุณหมอจะเอาผมกลับ
story หนึ่งหนึ่งครับ story หนึ่งหนึ่ง
หมอต้องฟังคนที่เขาไม่สลบอะครับถ้าเขาให้เอากลับโรงพยาบาล
ได้ครับคุณหมอ
ไปไหนก็ไปไอ้บุ้ม
ไม่สุดท้ายอ่ะยังไงเขาก็ไปกับคนอื่นอยู่ดี
หมอหมอผมไม่ฟังหมอไปหมอ
เขาไม่เอามึงหรอกไอ้เหี้ยยู
กูไม่ฟังกูไม่ฟัง
คุณหมอขี่ไปใกล้ๆเนี่ยครับ
ไอ้หมอมีจ่องจบหมอมีจ่องจบ
อันนี้
สุดท้ายอ่ะ
อันนี้คือเอากลับโรงพยาบาลทั้งคู่เลยเหรอ
ไปพี่ปืนพี่ปืนเอาไปชุบโรงพยาบาลพี่
สุดท้ายอ่ะกูบอกเลยนะ
ผมพี่เอาไปชุบโรงพยาบาล
สุดท้ายอ่ะเขาอ่ะ
คนนี้คนนี้เอากลับโรงพยาบาลด้วยไหมครับ
สุดท้ายอ่ะเขายืนอยู่คนเดียวอ่ะ
พี่ผมตายนะ
เขาก็บอกกับผู้ชายคนอื่นว่าโสดอยู่ดีเขาไม่เลือกมึงหรอกไอายุ
หมอชุบกันแล้วหมอชุบกันแล้ว
ได้ค่ะเดี๋ยวหมอชุบตัวนี้เนาะ
เขาสมเพศมึงเฉยๆที่เขายังอยู่กับมึงอะกูแล้วสมเพศมึงจริง
ฟังกูไม่ฟังเหี้ย
ๆมึงคิดสภาพดิเขาเลี้ยงเขาเลี้ยงวัวอยู่ดึกดึกดื่นดื่นๆอะแล้วมึงไปนอนอะมึงคิดว่าเขาเลี้ยงวัวกับใครอะเขาเลี้ยงวัวกับหนุ่มอื่นครับไอ้ควายไอ้เหี้ย
กูไม่ฟังกูไม่ฟังกูไม่ฟังกู
บอกเลยนะ กูบอกเลยนะ
กูไม่ฟัง
วันนั้นกูเข้าไปเลี้ยงวัวโอ้โหยกูเห็นยืนอยู่กับหนุ่มใหม่อ่ะเอาเลี้ยงวัวหนุ่มหัวเขียวอ่ะใส่สูทแบบ กูไม่อยากบอกเลยนะว่าแก๊งไหนอ่ะแต่เขายืนเลี้ยงวัวด้วยกันจิ๋วจีด้วยกันอ่ะ
โอ้
พอพอเวลาสำคัญเวลา peak time เขาก็แกล้งมาอยู่กับมึงพออีกคนเขานอนเฉยๆไอ้ควายไอ้เหี้ยกูบอกเลยนะ เวลาดึกดึกดื่นดื่นๆมามึงไปนอนนะมึงซวยแน่นอนเพราะว่าเขาไปอยู่กับคนอื่นไอ้เหี้ยกูกูไม่ได้พูดให้มึงเชื่อหรอกเชื่อไม่เชื่อก็ดูเอารอบที่แล้วกูก็พูดไปแล้ว
อืม
เพราะว่ามึงอ่ะ ไม่มีวันหรอก ไม่มีวันหรอกที่เขาจะเอามึงเป็นตัวจริง สุดท้ายอ่ะ มันก็ได้เป็นแค่สำรองทำไม่เป็นก็อย่าทำไอ้เหี้ยกระจอก เนี่ยมา
โอ้ไอ้เหี้ยแม่งไม่ใช่กระสุน
เล่น เล่นอะไรก็กายอ่ะมึงดูกูไว้
อะไรอืม
ไม่ตายห่วยโดนหัวเต็มเนี่ย
เป็นปะสรุปกูเป็นปะไอ้ควายแค่ไม่ได้จับนานอะสรุปกูเป็นปะกูเป็นปะกูถาม
เป็นเป็นไม่เป็นไม่รู้หรอก แต่สุดท้ายอะเขาไปเอามึงแน่นอน เอาง่ายๆนะ ตอนเนี้ย ที่มึงมีอะพอมึงมี มึงรวย เขาเลยมาเกาะมึง
โอ้โห
เขามาหลอกสูบมึงไอ้ควาย ตามใจเขาทุกอย่าง
โอ้
สุดท้ายโดนเขาหลอกไอ้เหี้ยโง่
โอ้พอใจมึงยังอ่ะ
กูยังไม่พอใจ กูบอกเลยนะ
อืม
เขาว่าให้หนุ่มมาส่ง ให้หนุ่มไปรับไปส่งตอนดึกดึกดื่นดื่นๆโพสต์ทวิตหาหนุ่มดามใจ
อืม
ทุย
เฮ้ยน้อง
มึงไม่ต้องคิดมากหรอกตอนเนี้ยแล้วมึงไม่ต้องเสียใจ
กู น้ำลายเต็มแว่นกูละเมื่อกี้
สิ่งที่พูดมากูไม่ได้พูดให้มึงเชื่อ
อืม
กูพูดไปงั้นๆเผื่อจะมีหมาแถวเนี้ยคิดได้
อืม กูอ่ะพูดตรงๆนะ กูไม่ได้ฟังมึงเลย
กูก็ไม่ฟังมึง กูถอดหูฟัง
กูก็ไม่ได้ฟังมึงเหมือนกันไอ้ควาย
ไอ้เหี้ย
มึงคิดว่ามึงคนเดียวอะ
สภาพนะ
จะทำให้ความรักของกูมันแตกแยกได้เหรอวะ
กูทำได้อยู่แล้ว กูมีตัวช่วยเดี๋ยว
กูรักกันดี
เดี๋ยวกูโทรหาเด็กเพื่อนกูไปทำเสียงเสี่ยวใส่แป๊บเดียวเหรอ ก็เรียบร้อยแล้ว
กูรักกันดีไอ้ควาย
รักกันดีเหรอ
อืม
รักกันนานๆนะ รักกันนานๆรักกันนะยู
ไม่ทำอะไรตรงนี้อ่ะอุ้ยบังเอิญจัง
อย่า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 นะยูรักกันนานๆนะ
ยิงยิงพี่ชายเลิฟตัวเองไม่ลง
ไปน้องไปไปดีกว่าปล่อยให้ควายอยู่ของควายเถอะน้อง
ยิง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 
คนดีๆแบบเราอ่ะไปดีกว่าไปน้อง
ให้ไม้เดียวพอ
โชว์ดีน้อง โอ้ไปน้องไปไหนมันจะปล้นพี่น้องมานี่ดิมันจะปล้นอะไรกู
เฮ้ยแต่กูไม่ได้ปล้นมึงนะไอ้บูมไอ้ควาย
ขอเช็คดิ เล่นกับใครไม่เล่นมึงเล่นกับไฟ
พี่เป็ดผมโดนพี่เป็ด
เจ้าน้องกล่องซ่อมไม่มีใช่ได้เอาให้
ใช่พี่
โทรศัพท์พี่ก็ไม่มีไอติมไม่มีน้ำส้มไม่มีได้น้อง
โอ้โห
กาชาร้อยกล่องปะ
ใช่พี่ใช่ใช่
ไม่ได้กระชากูแจ้งไปนะไอ้เหี้ย
ใช่ ใช่พี่ภูมิ
แจ้งไปจริงนะ
ใช่เออสวย
เอาเนื้อไหมน้อง
เอาเอาเนื้อเอาเนื้อ
เออกูสมเพศไอ้เจียวรอยิงกันเลยน้องขี่รถออกไกล
ๆไม่มีกระสุนปืน
โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยใครมันโทรมาว่าเดี๋ยวกูกระทืบหรอกไปน้องไปไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้มาเดี๋ยวพอ
ไปน้องเอ้ยไปเถอะเร็วๆขึ้นมา
เฮ้ยโอ้สวย
ไปไปไป
ไปไปดีกว่าน้อง
ไปผมไปสวยหวานเจี๊ยบ
เอออยากอยากได้ก็มาตามมาเดี๋ยวเราไปแบ่งหารสองน้องไปหารสองดีกว่าไอ้เหี้ย
หาซองหาซองอุ้ยหัวร้อนหัวร้อน
อยากได้ก็มาตามมาหวานน้องๆนะคงตามกูเจออะ
จริงจริงตามไม่เจอ
ตามไม่เจอหรอกเนาะน้องถ้าตามเจอก็รู้แล้วเนาะ
รู้กัน
รู้กันนะน้อง
แต่ผมมาหาพี่ได้ไงเนี่ย
ก็รู้กันไง
อ๋อโอเคโอเค
เรารู้กัน
โอเค
เราไปแบ่งของกัน
ให้ผมขึ้นได้ไหมพี่ขึ้นไปไหมเนี่ย
ได้น้อง
มามามาพี่เดสอนผมมาเลยไรเนี่ย
ได้น้องกระเป๋าอะไรน้อง
เลยลงลงก่อนลงก่อนเดี๋ยวผมขับเอง
ไม่ลงเดี๋ยวตายเดี๋ยวพากูไปหามัน
สี่หกศูนย์สี่หกศูนย์เดี๋ยวทิ้งเนื้อก่อน
เออไม่ต้องทิ้งหรอกน้องเก็บให้กูแดกเถอะงั้นมึงดูลายกูดิถ้ากูขับนะ
สี่หกศูนย์สี่หกศูนย์นี่แหละลายนี่แหละพี่เดสอนผมอุ้ยขยับดีขยับดีขยับดี
เฮ้ย
ขยับดี
ที่พี่เดที่พี่เดสอนมึงมาก็เพราะว่ากูนี่แหละสอนมา
ขยับดี
มึงจะมาขยับอะไรกูนี่แหละคนสอนเบิร์ดเดย์
พี่เอ็กไม่ได้เหรอพี่เอ็กโอ้โหคนสอนพี่เดย์เหรอนี่วะ
กูนี่ เอา
ไอ้เฮ้ย
คนเรามันก็มีผิดพลาดกันได้น้องเอาเอาเอาเองนี่เอาเองเชิญนี่น้องเอา เอาเองโชว์ดีน้องเอา
มามามายังไม่เป็นไม่ต้องให้สอนเว้ย
เอา
ดูนะเอาผมฝึกแค่วันเดียวนะเนี่ย
เออ เออ
เราดูนะเราดูนะ
เดี๋ยวอืม
รอก่อนรอก่อนมันยังไม่ตรงขอบมันยังไม่ตรงขอบเดี๋ยวมันยังไม่ตรงล็อก
เอาดีน้องเอาโอ้
แต่ก็ไม่ความเหมือนพี่ละกันอะรอก่อนรอก่อนรีบเหรอ
เออเอาโชว์ดีน้องเอา
เออรอก่อนรอก่อนเอ้ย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 มันมันมันไม่ตรงล็อกว่ะ
มามามาลงลงถึงตาพี่ละ
แป๊บนึงก่อนแป๊บนึงก่อนแป๊บ
สามรอบแล้วน้องสามรอบแล้ว
อย่า อย่าพึ่ง
สามรอบแล้ว
อย่าพึ่งมันตัดสินกันไม่ได้สองสองรอบมันตัดสินกันไม่ได้หรอก
อ่ะ อืม
เห็นปะเห็นปะ
สวยมากเก่งมากน้อง
โอ้โห
เก่งเก่งจริง ๆ เลย
เอาเอา
ขึ้นมาน้อง ขึ้นมาดิน้อง
เออเร็วๆดิ
เองเองรู้อีกลายไหมเดี๋ยวพี่พาไป พี่ว่าเองยังไม่รู้แน่เลย
รู้ดิผมรู้แล้วผมรู้แล้วอ่ะพี่บอกมาตรงไหนเอา
ตึกซับดาฮา
เออผมรู้ละผมรู้ละตึกซาบูดาฮาผมรู้ละ
เองรู้เหรอว่าตึกไหน
รู้
พี่ว่าน้อง พี่ว่าถ้าถ้าเราลงไปอ่ะ มันน่าจะมีตีนจองกระถินเราอยู่อ่ะน้อง เองเชื่อไหม
ไม่มีหรอกคือ
พี่พี่ได้กลิ่นพี่ได้กลิ่นแปลกๆอ่ะ
ขยับดีเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไอ้นี่ให้เดี๋ยวผมนี้ให้
พี่ว่านะ <laughs> น้อง
เออว่าไอ้เหี้ยลางสังหรณ์แม่งแปลกๆว่ะ
ลางสังหรณ์พี่นี่พี่จริงเราเห็นแล้วน้องเห็นไหมพี่ว่าแล้ว พี่ได้กลิ่นตุ่ๆถ้าเราลงไปอ่ะมันจะเจอยังไงนะน้องเนาะ
อืม
เดี๋ยวรู้ๆอยู่นะน้องเนาะ
เออ
ไอ้คนแบบเนี้ย มันเลว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่บูมพี่บูมพี่บูมไม่ใช่เล่นๆนะพี่บูม <laughs> พี่บูมพี่บูมไม่ใช่เล่นๆนะเอ้ย
อีเดี๋ยวกูวาง อี เอ็ม พี แม่งหรอกน้องกูอยู่ไหนวะ
สามลงมาทำแม่งดิเฮียมึงเก่งเหรอ
ไอ ซี เอล กูให้รถมึงขับนะเอา
มาดิ เก่งเหรอไอสัตว์เก่งจริงเหรอมือ
กูไม่เก่งหรอกกูไม่เก่งหรอก เออ